จะให้ฉันสวยก่อนสักนิดหนึ่งก็ไม่ได้
ฮะ
ปากก็ยังไม่ได้ทา หน้าก็ยังไม่ได้แต่ง
ผมว่าแบบนี้มันก็โอเคมากๆแล้วนะครับ นี่ผมอยากจะบอกเมื่อกี้ผมออกไปมา
ว่า
ลูกสาวเพิ่งกำลังกินข้าวเสร็จ
นี่ขนาดตื่นเร็วนะ ขนาดตื่นเที่ยงครึ่งนะกินข้าวเที่ยงเสร็จตอนสองโมงครึ่ง
กินข้าวชั่วโมงนึงอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นป่ะ ฮะ
เธอจะบอกว่ายูเป็นคนทำอะไรช้าเนี่ยก็พูดมาเลย
อ่ะ
แหม
ไม่เป็นไรแต่แต่แบบว่าเนี่ยเราคุยกันมาเนี่ย
กี่นาที
เกือบสามนาทีอะครับ
สามนาทีฉันทำผมเสร็จตายละ อะไรมันจะฮอลลีวูดขนาดนี้เนี่ย
ฮะ
เฮ้ย เรียบร้อย ให้ดูเป็นผู้เป็นคนหน่อย เดี๋ยวลูกจะตกใจว่าอะไรขนาดนั้นล่ะแม่ <gasps> สวัสดีค่ะ อะไรคะ
เนี่ย แม่ทำอะไรคะ
อันนี้อะไรคะ ทำงาน
ทำงานเหรอคะ
วันนี้คุณจะเป็นอะไร คุณจะเป็นเน็ตไอดอลทำอะไรคะ
หนูจะเป็นตากล้องถ่ายเลยเหรอคะ
แล้วมีก้าครับ มีก้าเป็นเน็ตไอดอลได้ไหมครับ ได้อ๋อ
วันนี้เดี๋ยวดี
โอ้ยโอ้ย คนนั้นเกินไปแล้วพ่อ กล้องยังไม่ได้เปิดเลยค่ะลูก เมียจะเป็นตากล้องเหรอคะ
แล้วแล้วใครใครเป็นแบบครับ
อ่า มีก้าเป็นแบบ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม
ไม่วันนี้ผมมีผมมีอะไรกิจกรรมที่จะให้บ้านเราทำผมบอกเลย
ฮะ อ่า
วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะเด็กๆสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยรอมานานละ
นี่
เดี๋ยวนี้รอให้หนูเนี่ยสองขวบสองเดือนเพื่อให้หนูเนี่ยสามารถทำกิจกรรมนี้กับบ้านเราได้
เกริ่นช้ามากเลยพ่อ
อ้าว
เร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม
ไม่ไม่เราจะลากทุกอย่าง
โอเค
เราจะลากเพราะเทปเราไม่พอแล้วเราไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะฉะนั้นผมก็พูดไปเรื่อยเนี่ยแหละเออ วันนี้เราจะมาทำ ASMR กัน
ASMR ตอนแรกคุณรู้หรือเปล่า
มีอยากไหมครับ
ASMR คืออะไรคุณวัยรุ่น
ASMR คือ Autonomous Sensory Meridian Response ครับ
ย่อมาจาก Autonomous Sensory Meridian
เช่นเวลาผมเนี่ย
ผมอะไร
อุปกรณ์ยังไงดีนี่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 กินน้ำ
ผมอะไรดี ผมอะไรดี เวลาผมกินน้ำ
ฟังนะ
เวลาแบบแกะมันจะได้เสียงปลอก กินแล้วมันจะได้เสียงอึกอึกอึก โอ้โห
คุณพูดอย่างนั้นแล้วจะได้ยินเสียงตัวนี้ไหม
มันมันไม่ได้ยินแหละจริงเหรออ่ะอ่ะโอเคอ่ะ
มันได้ยินที่รักมันได้ยิน ผมผมผมเกิน
ผมจะกระแทกเข้าไปที่ลูกกระเดือกคุณ
ถูกต้องถูกต้อง
อ่ะ หนึ่งสอง ถ้าไม่ได้ยินก็ไปใส่เสียงเอาเองนะจ๊ะ
ไอ้ได้ยินดี โอเคมา ถ้างั้นถ้าใครพร้อมแล้วเมียพร้อมไหมคะ เมียจะกินชิปส์ไหม
เมียจะทำ ASMR กับชิป หรือเมียจะทำกับกรอบๆคะ นี่นี่ไม่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าของสองชิ้นนั้นจะกรอบเหมือนกัน แต่ด้วย texture ที่มันไม่เหมือนกัน อันนึงอ่ะมันเป็น potato คือมันฝรั่งอีกอันนึงอ่ะทำมาจากข้าว เพราะฉะนั้นอ่ะเสียงกรอบมันจะไม่เท่ากัน แล้วมิก้าจะทำ ASMR กับนมเม็ด หรือว่าชิปคะ เม็ด อ่า คนนี้เขาสายนมเม็ด
โอเค
คนนี้เขาสายนมเม็ด
โอเค เราจะมาลองสองรูปแบบ แล้วคุณจะ ASMR กับอะไรครับ
ฉันเหรอ ฉันจะ ASMR กับอะไรดีอะเดี๋ยวขอไปหาขนมก่อนนะ ในตู้ว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวผมจะ ASMR กับสาหร่าย
เราจะเริ่มที่น้องมีญ่าก่อน มีญ่ากัดสิ มีญ่ากัด กัดของกัดชิป ใช้ฟันกัดชิป กัดอีกทีนึง กัดอีกทีนึง
เดี๋ยวนะ มีค่ะ
ไอ้ก็เด็บอีกอ่ะ Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ตอนนี้
อ๋อ
รู้แต่
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะคะ พี่เกี้ยวกำลังจะหูแตกแล้ว เพราะว่าหนูพูดใส่ไมค์เสียงดังมาก
อ๋อ อ๋อ
ใช่โอเกียวฟังอยู่เงียบเงียบเงียบทุกอนูเลย
โอ้โห
เก็บ เก็บเลย
พี่เกี้ยวฟังหนูกินชิปส์ทุกครั้งเลย
ทีนี้เราจะเราจะมาฟังมีก้ากินชิปกันบ้างไหมทุกคน
เออ
เอ้ยมีก้ากินนมเม็ดใช่ไหม
มิก้ากินเม็ดใช่ไหม โอเค อ่ะ พี่เกี้ยวตั้งก่อน
เล็กคอนมิก้า
นี่
กินนมเม็ด
ฟังนะคะเด็กๆ เราจะเริ่มจากการหักนมเม็ดก่อนค่ะ
มามีมามีมามีไปกินจิ๊บอีกลูกอ่ะไปกินจิ๊บลูกอ่ะ
เคี้ยวเคี้ยว
Yum, yum. Yum, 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 yum.
เด็กสองคนกินชิปพร้อมกัน
Okay. Go. Um. บอกแล้ว
เดี๋ยวดี้ขอลองบ้างได้ไหมคะ โอเค มิก้าเดี๋ยวดี้ขอลองบ้างได้ไหมครับ โอเค เดี๋ยวดี้จะสาหร่ายนะคะ โอเค
Daddy come here. Daddy come here. ใหญ่ นี่ไง จริงใหญ่ จริงใหญ่ ก็ จริงใหญ่ก็ยายอ้าวยาด้วย ต่อ ไปดิไปกันได้กิน อ้าวยัง อ้าวกันดิ อ้าวยัง อ้าวยังอ้าวยัง อ้าวยังอ้าวยังกินด้วย
อ้าปากสิครับ
ไม่ได้กินยัง อ้าวยังกินด้วยอ้าวยังกินด้วย ทำไมวะ เออที่กินเอาอย่างเถอะนะ จ้ะยะ จ้ะ ยา เอายาดียะ
เดี๋ยวดิ โอ
อันนี้กำใหญ่
้ โอ้โหพอบอกว่าปิดไมค์นี้ใช้ไมค์ใหญ่นี่เสียงดังเลยนะเรา คนนี้นี่ เรื่องกระซิบนี่ใช้ได้เลยนะเขาแบบ เขาแบบเขารู้จักกระซิบกระซาบ แหมส่วนคนนี้นะเสียงดังจริงๆเราอะ บายบายแล้วเหรอคุณ โอเค วันนี้ไหนๆเราก็อยู่บ้านทั้งวันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นวันนี้หม่ามี้จะบังคับให้คุยภาษาสเปนกันแบบจริงจัง โอเคไหมคะ
คือคือยังไงครับผมพูดผมพูดไม่เป็นนะครับภาษาสเปน
พูดไม่เป็นก็ต้องหัดฟังแล้วก็พยายามให้ได้นะคะ เพราะว่าดิฉันพยายามจะสอนหลายทีแล้ว ลูกนะนำหน้าคุณไปแล้ว คุณนะยังไปไม่ถึงไหนเลยนะคะคุณ
ผมได้ผมได้
คุณได้อะไร
Uno dos tres
I know you want me, you know I want ya.
แล้วทำไงคะเราต้องทำไงคะ
เราก็ต้องคุยกันเป็นภาษาสเปนอย่างเดียว เข้าใจไหมคะ
คุยกันเป็นภาษาสเปนอย่างเดียว
ใช่ ผิดผิดถูกถูกไม่เป็นไร เพราะว่าหม่ามีเองก็ grammar ก็ไม่ได้ถูกแล้ว เพราะว่าไม่ได้คุยนาน เพราะฉะนั้นต้องช่วยกัน คุณก็ต้องช่วยผม ผมก็ต้องช่วยคุณ โอเคไหมคะมีญ่า
แล้วแล้ว แล้วผมจะช่วยอะไรได้ครับ
คุณก็หัดฟังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณก็จำได้เองนะคะ
Sí.
มีกามียา ¿Qué estás haciendo? ¿Pero qué estás haciendo? En la cama de mami y daddy. ¿Ah? El teléfono de mami, ¿sí? Gracias. ¿Y, ¿y dónde está daddy? Vamos afuera. Vamos a llamar a daddy. Daddy, daddy. Ven adentro, por favor. ¿Dónde está daddy? Afuera. Vamos, vamos afuera, vamos. No. Vamos afuera, vamos, vamos. Daddy. Ven aquí, adentro. Rápido, rápido.
โอเค bien aquí bien
Rápido. Los niños, los niños están adentro del, de la habitación.
bien bien aquí
Mira qué está haciendo. Mira qué está haciendo.
bien aquí bien bien aquí แปลว่าอะไรคะ
Ah, español solo.
ฮะ
Tenemos que hablar en español solo, ¿eh? Vamos todos afuera, afuera, a jugar afuera.
ฮะ
Vamos afuera.
ฮะ
เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบคุณพ่อกันนะทุกคน เกียจะขอสามอย่างจากเขาเป็นภาษาสเปน อย่างที่หนึ่งคือ pan คือขนมปัง อย่างที่สองคือ gafas คือแว่นตา แว่นตาอะไรก็ได้เอาให้หยิบถูกเถอะ อย่างที่สาม vitamina อันเนี้ยคล้ายกับภาษาอังกฤษก็คือวิตามิน เดี๋ยวดูซิว่าสามอย่างจะได้อะไรมาบ้าง Daddy Daddy
ขา
¿Me puedes coger tres cositas? Uno, pan. Quiero pan. El segundo es gafas. Y el tercero es vitamina. Tres cosas, ¿eh? Tienes que coger. Pan, gafas, vitamina.
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไอ้ไม่มีทางรู้อ่ะที่รัก
หยิบมาเถอะนะ เอาที่คิดว่าใช่อะที่คิดว่าใช่ถามถามมิก้าสิ
ปัน มีก้า ปันปัน ปัน
¿Dónde está el pan?
ไอ้ว่ามีก้า เมียขา ปันคืออะไรมีก้ารู้จักกาฟัสไหมครับ
ใช้ประจำอ่ะ ไม่รู้ได้ยังไง
ใช้ประจำโอ้ รู้แล้ว กาฟัส
ให้ครบสามอย่างนะ แล้วเอามาให้หม่ามีตรงนี้นะ
อ่ะ
อ่ะสามอย่าง เอาอันแรกมาก่อนปั้น
ปัน
ปั้น อย่างที่สอง
กาฟัส
Gafas อย่างที่สาม
วิตามิน
Vitamina จากสามอย่างที่ฉันได้มานะ ทั้ง pan ทั้ง gafas และ vitamina นะ ถูกแค่อันเดียว
วิตามินนะ
ใช่ค่ะ vitamina ถูก Pan คืออะไร
อันนี้มีญาติบอก
ไปเราไปสเปนมาแล้ว ทุกร้านอาหารพูดคำเดียวกันเหมือนกันว่า ¿Quieres pan? ขนมปัง
ผมไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้อยู่ แล้วผม
จำได้ตอนที่ว่าไม่อยากกินขนมปังไงที่บอกว่าปันปันน่ะที่เราไปร้านนั้นน่ะ
แล้วทำไมภาษาสเปนกับภาษาไทยมันคล้ายกันอ่ะมันปังกับปันอ่ะ Oh no
และ gafas ¿qué es gafas?
กาแฟ กาฟาส
Gafas es กาแฟแล้วหยิบอันนี้มาทำไม ทิชชู่
แล้วใช่กาแฟไหม
ไม่ใช่ เอาทิชชู่ไปซับน้ำตาเลย Gafas คือแว่นตา Daddy มามีขออันสุดท้าย Pelota อยู่ไม่ไกลไม่ไกล Pelota สมคิด ¿Dónde está la pelota?
อ่ะ pelota
โอ้โห เก่งมาก Pelota แปลว่าบอล แต่พอมามีถามว่าสมคิด ¿Dónde está la pelota? เท่านั้นแหละ สมคิดเขารู้ ว้า โอ้โห เดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะทำกับข้าวให้เด็กๆนะคะ แล้วก็มีกับข้าวให้คุณพ่อด้วย อันนี้คือเริ่มทำไว้แล้วบ้าง ช่วงนี้ก็อยู่บ้านทำกับข้งกับข้าว ปลูกต้นไม้ เราก็ต้องหา activity อะไรเล็กๆน้อยๆทำ กี้ก็ได้ค้นพบว่าการทำอาหารหรือว่าการที่แบบว่าได้ดูแลคนในครอบครัวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นความชอบแล้วก็เป็นความสุขที่สุดสำหรับกี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเบาไฟตรงนี้ไว้ก่อนเติมน้ำไว้ก่อน
เปิด
ระหว่างที่เรารอเราก็จะไปเช็คซิว่าคุณพ่อเนี่ยเขาทำอะไรอยู่ ฮัลโหล เมื่อกี้เนี้ยไอทำกับข้าวให้ลูกๆอยู่ แล้วก็บอกทุกคนว่าเนี่ยช่วงเนี้ยเราก็หา activity ทำใช่ไหม แล้วไอก็มาค้นพบว่าเออการที่ไอได้ทำอาหารหรือทำ activity เล็กๆน้อยๆที่ไอชอบอ่ะมันก็ถือว่าแบบเป็นความสุขที่สุดสำหรับเราเลยช่วงนี้แล้วความสุขที่สุดของคุณน่ะเป็นยังไงอ่าความสุขของคุณคืออะไรไม่รู้ แต่ตอนนี้เนี่ยมีญ่าคะ มีความสุขไหมคะ ได้หยิบรองเท้าหมามีมาเล่น มีความสุขไหมคะ
มีน้ำดุกะ
มีความสุขมากไหมคะ
น้ำดุกว่ากะ
ไม่ความสุขมากค่ะ และมีก้าล่ะครับ แกะของหมามีเนี่ยมีความสุขไหมครับ
เจ้า
เมื่อเช้า โอ้ย
เนี่ยเนี่ย
รองเท้าอะไรแม่ที่มันวิบวับมันก็คือแบบ happy มากอะ
แต่น้องว่าไม่สวย หวังใหญ่
ใหญ่ คุณคะ เก็บของให้มามีเลยค่ะ แพงค่ะ ไม่ใช่ของมาเล่นนะคะ ขอคืนค่ะ ขอคืนค่ะ
ของผมเนี่ยคนอื่นมองอะนะอาจจะแบบว่าเห็นผมชอบรถสะสมรถ ชอบมอเตอร์ไซค์หรือแบบว่าเห็นผมชอบทำเพลงมันก็เป็นความสุขของผมแต่นั้นมันเป็นความสุขของผมคนเดียวไงแต่ถ้าเกิดความสุขของผมตอนนี้นะครับผมผมก็ต้องพูดเลยว่าความสุขของผมคือผมได้ดูแลครอบครัวของผมให้มีความสุขถ้าเกิดลูกเมียผมเนี่ยทำอะไรแล้วมีความสุขเนี่ยแน่นอนผมก็ต้อง
อืม
happy ครับ
โอ้โห
ใช่ครับ ใช่ไหมครับมิก้าครับ
ใช่ ช่วงนี้เราก็มีเวลาที่จะโฟกัสกับตัวเองมากขึ้น สามารถมีความสุขกับอะไรเล็กๆน้อยๆได้ ได้ทำอาหารทำขนม หรือว่าการที่แบบได้เล่นกับพี่สม หรือว่าเห็นลูกๆเนี่ยเขาเจริญเติบโตอย่างมีความสุขแค่นี้เราก็ happy แล้วใช่ไหมคุณพ่อ
ครับคุณเนี่ยรู้ไหมว่าลูกเนี่ยมีความสุขในการทำอะไร
เดี๋ยวเราไปถามเขาเลยไหม มีญ่าชอบอะไรคะ
น้ำบอก
ชอบหมวกกันน็อก ชอบหมวกกันน็อกเหรอ
Yeah girl.
แล้วชอบเต้นไหมคะ เต้นเป็นไหมคะ
เต้นไม่เป็น
เต้นไม่เป็นนะคะไอ้ก็นั่นแหมเต้นไม่เป็นอะไรดูเถอะ
บางอย่าง
เออ
อ๋อเหรอคะ
เต้นเป็นบางอย่าง แล้วมีก้าเต้นเป็นไหมคะ เต้นยังไงครับไหนเต้นให้มามิดูนะอันนั้นน่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอามีญ่าด้วย
เ
เด็กๆเนี่ยเขาก็ยังเล็กอยู่ เขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรจริงๆ ช่วงนี้ก็ให้ปล่อยให้เขาเล่นไป ให้เขาแบบค้นหาว่าเขาชอบอะไรจริงๆ เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีหน้าที่ support ลูกๆ
วันเนี้ยมิก้าอาจจะชอบอย่างหนึ่งมิอาจจะชอบอย่างหนึ่งพรุ่งนี้เขาอาจจะแบบว่าไม่ชอบแล้วเป็นเหมือนเวลาที่แบบว่าที่เขาได้ค้นหาเนาะถ้าเขาได้ทำอะไรแล้วเขารู้สึกว่าเขา enjoy เนี่ย ผมก็ happy
แล้วอีกอย่างหนึ่งครอบครัวเราเนี่ยไม่ต้องกังวลอะไรเลย เพราะว่าไอมี เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตที่เข้ามาช่วยดูแล พวกเราทุกคนในบ้านเป็นอย่างดีเลยจ้ะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นเมียที่รอบคอบมากเลยนะฮะ แล้วผมเนี่ยก็ได้ยินมาว่า เอฟ ดับเบิลยู ดี เนี่ยเป็นประกันชีวิตที่สนับสนุนให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราชอบ
คุณคะทีนี้ตาคุณมาสนับสนุนดิฉันแล้วค่ะ ก่อนที่ข้าวลูกจะไหม้นะคะ น่าจะเดือดเต็มที่แล้ว เฮ้ย โอเคเลยล่ะ เดี๋ยวเราจะเติมหมูลงไปในนี้นะจ๊ะ บีจะเล่าให้ฟังว่าไอไปดูหนังสั้นของ เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตมา ในหนังสั้นอ่ะมันก็เกี่ยวกับการหาแรงบันดาลใจจากคนในอินเทอร์เน็ต ก็ทำให้แบบว่าไออ่ะเข้าใจว่าเออ การใช้ชีวิตในทุกๆวันอ่ะเราอ่ะสามารถมีความสุขกับ moment ง่ายๆได้ เราอ่ะอยากจะทำอะไรเราก็ทำไปเลย ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่า เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตเขาจะดูแลเราเอง นึกออกไหมเราไม่ต้องกังวล เลิศชอบมากๆ
ผมอยากจะบอกว่าผมก็ดูมาแล้วเหมือนกันหนังเรื่องนี้นี่ต้องบอกเลยว่าดีมากๆสำหรับทุกคนนะฮะถ้าเกิดใครอยากที่จะดูนะฮะเดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ให้ตรงนี้ข้างล่างนี้
อ่าได้เลย
แล้วกดเข้าไปดูกันได้เลย
เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราก็ขอตัวไป celebrate living กันก่อนนะจ๊ะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องเราตริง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 ด้วยนะจ๊ะ ไปละ หอมไหม
หอมมากเลย
ดม